สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบ
บ่ายยัง
สิบสามนาฬิกา
บ่ายแล้ว
เพราะว่าช่วงเช้าเราไปทำงานมานะคะ แล้วก็แวะมาอ่าง
พอดีรับตังมาเมื่อกี้
เด่น เด่นอีแปน หรือหนองอีแปน อยู่แถวนาโบดนะคะ
<laughs>
เพิ่งลงเบ็ดไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้เราจะได้สักกี่แต้ม สักกี่ตัวนะคะ เอาละค่ะ เริ่มทำงานแล้ว
ไม่อยู่
เรามาลุ้นกัน
โอ้ยปลาอะไรเนี่ย
โอ้โห แต้มแรก เอาประเดิมแต้มแรกไปก่อนค่ะ
ฟาว
แก้มือใหม่ ลุ้นกันนะคะ แต้ม แต้ม แต้มนี้ แต้มที่ แต้มที่ แต้มที่
โอ้ย
มาลุ้นกันนะคะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ่า แต้มที่สองค่ะ
ไหนผ้า เอาผ้าลงมาเปล่า
หาผ้าไม่เจออีก
เอาถืออยู่ไม่ใช่หรือ
ลุ้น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  ดูคันเบ็ดโก่งมาก ลุ้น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 ค่ะ แต้มนี้
ขวางมาหนักอันเลย
พันมาอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเลย
อือ โอ้ขวางมา
มาแล้วค่ะ เริ่มทำงานยี่สกยี่สกแต้มที่สาม
ศกยี่ศก
จ้า ลุ้นกันค่ะ ตามมาติดๆเลยค่ะ แต้มนี้
อุ๊ยอุ๊ย
ตามมาติดๆ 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 ตามมาติดๆ
ขึ้นมาอุ้ย
ว้า ว หลุดค่ะ เอ้ย
ว่าแล้ว
เอาใหม่
เบ็ดคันนี้ขวมไอมาดู โอ้ เร็ว
ไหน
เบ็ดคันนี้คอมพี่มา
คล่อมยังไง
คอมมาฟังนี้ดิ
นึกว่าได้ขี้ยานะคะ มาแล้วค่ะ ปลาจีน
อืม
ไม่ได้ปลา อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาตะเพียน
อันนี้ปลาตะเพียน อีกหนึ่งแต้มจ้า แต้มที่ห้าละ แต้มที่หกค่ะ หลุดไปสองตัวแล้ว <laughs> วันนี้
ลืมสวิง
อ้าหลุดบนบก
มันหลุด
<laughs> เรามาลุ้นกันค่ะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยเฮ้ย
เรามาลุ้นกัน โอ้ย ได้อีกหนึ่งแต้มจ้า โชว์หน่อยสิ ฮิวโชว์หน่อย
โอ้ปลาเริ่มใหญ่ตัวเป็นโล
มาลุ้นกันค่ะ แต้มนี้ คือดึงแรง อ่า
โอ้ยเกาะอยู่ข้างนอกหรือเปล่าตา
โอ้โห เกือบหลุดนะคะ แต้มที่แปดค่ะ สวยๆ เอาละจ้า มาลุ้นกัน
ชอบกะทิใหม่ๆ
มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน
เอาหาไอ้ตะกั่วไปติดกันดิ
อ๊บ เอาเอาจะไปทางนู้น
ตะกั่วไปมัดกัน
แต้มที่เก้าจ้า เอายังไง เอา คันโก่งๆนี้ คันโก่งๆนี้ โอ้ย ดิ้นสนั่นเลย แต้มที่สิบจ้า หน้าบานเลยคนตก โอ้
เอา ไม่เบาแล้ววะ
ทำไมเบา อยู่ไหมคะ
โอ้หลุด
หลุดเหรอ
อืม
คันโก่งมาอีกแล้ว ตอนนี้สี่โมงแล้วค่ะ ลุ้นกัน มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน มาอีกแล้วจ้า แต้มที่สิบเอ็ด มาลุ้นกันจ้ะ ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว
อืม
ลุ้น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 
วิ่งอะไรขนาดนั้นเรา
อึ๊บ
อือหือหลุดหัว
โหเกือบ
อืม
แต้มที่สิบสองนะคะ ได้แล้วสิบสองแต้ม
เกือบไม่ได้
สุดท้ายยังหา ไม่เห็นเอาดึงเข้ามากัน <laughs> จบด้วยสิบสามแต้มตัวเล็กเราก็นับนะคะ <laughs> วันนี้เวลาน้อย สิบสามแต้มจ้าวันนี้ ฝากกดติดตามช่องวารีบุญเกิดด้วยนะคะวันนี้เรามาที่หนองอีเปียน หรือเด่นอีเปียน อยู่แถวนาโบสถ์นะคะ ตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกา กว่าๆแล้ว
ห้าที่ไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้ว ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ คลิปพิเศษวันนี้มาตกปลา โอ้ยเกือบตก นี่นะคะ ผลงานวันนี้สิบสามแต้ม เดี๋ยวเราไปชั่งที่บ้านนะคะ
เอา ยกนี้ไป
Wow.
สิบสามแต้มนะคะวันนี้
หกโลเจ็ด ลบหนึ่งโล เอาเหลือห้าโลกว่าอย่างเงี้ย
ผลงานวันนี้นะคะสิบสามแต้ม ช่างแล้ว หกโลเจ็ด ลบกำลังอีกหนึ่งโล เหลือห้าโลเจ็ด <laughs> ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องวารีบุญเกิดค่ะ สำหรับวันนี้ก็
น้องนี่แม่ว่าว่าอะไร
สวัสดีค่ะ